อย่าลืมสวดกันทุกวันนะ เป็นประจำ ให้คล่องปากให้ขึ้นใจ แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น อันนี้จะเป็นเหตุปัจจัยว่า ถึงแม้เราจะมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง บทแห่งธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้นสติบังเกิดขึ้นช้าแต่การบรรลุธรรมย่อมบังเกิดขึ้นได้ในเร็วพลันนี่เป็นคุณสมบัติที่พระศาสดาได้รับประกันเอาไว้เพราะโอกาสจะขาดสติเผลอสติเวลาตายก็มีได้สูงอยู่ เมื่อมีโอกาสปุ๊บเนี่ยเหตุปัจจัยใดที่จะป้องกันก็คือมีสุตตะให้คล่องปากให้ขึ้นใจ เหมือนเราท่องสูตรคูณเราคล่องมากเรานึกในใจนึกได้ตลอดเนี่ยเราต้องให้คล่องขนาดนั้นเลย พระธรรมเพียงบทเดียวเพียงพอ หรือถ้าโยมจะเอาสั้นกว่านี้โยมก็เอาแค่กฎอิทัปปัจจยตา4บรรทัด นะ4บรรทัดตรงคำที่ว่าอิมัสสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อันที่สองก็อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น บรรทัดที่สามก็ อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี บรรทัดที่สี่ก็ อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป สี่บรรทัดนี้ เรียกว่าอิทัปปัจจยตา แปลว่า ธรรมที่ เกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุ สิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีอิมัสมิงก็คือสิ่งนี้สติก็คือมี แล้วก็อิทังก็แปลว่าสิ่งนี้โหติก็แปลว่ามีสิ่งนี้มีสิ่งนี้มี